สวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับกับพระคำยามเช้าวันนี้เราคุยเรื่องการครอบครองนิรันดร์ จากพระธรรมลูกาบทที่หนึ่งข้อสามสิบถึงข้อสามสิบสาม
พระธรรมลูกาบทที่หนึ่งข้อสามสิบถึงสามสิบสาม แล้วทูตสวรรค์จึงกล่าวแก่เธอว่ามารีเอ๋ยอย่ากลัวเลยเพราะเธอเป็นที่พระเจ้าทรงโปรดปรานแล้ว ดูเถิดเธอจะตั้งครรภ์และคลอดบุตรชายจงตั้งชื่อบุตรนั้นว่าเยซู บุตรนั้นจะเป็นใหญ่ และจะทรงเรียกว่าเป็นบุตรของพระเจ้าสูงสุด พระเจ้าจะทรงประทานพระที่นั่งของดาวิดบรรพบุรุษของท่านให้แก่ท่าน และท่านจะครอบครองพงศ์พันธุ์ของยาโคบสืบไปเป็นนิจ และแผ่นดินของท่านจะไม่รู้จักสิ้นสุดเลย
ช่วงนี้จะพูดคุยเกี่ยวเรื่องของคำสอนของพระเยซูเรื่องแผ่นดินสวรรค์ เมื่อพระเยซูพูดเรื่องแผ่นดินสวรรค์พระเยซูก็พูดหลายเรื่องหลายมุม เพื่อให้เห็นว่าแผ่นดินสวรรค์เป็นอย่างไรแบบไหน และวันนี้พระเยซูกำลังพูดถึงเรื่องการแผ่นดินสวรรค์เป็นเรื่องการครอบครองนิรันดร์ของพระเจ้า โดยถ้อยคำที่ได้กล่าวกับมารี เมื่อบอกว่ามารีนั้นเป็นที่โปรดปรานและจะตั้งครรภ์ และคลอดบุตรชาย นะครับซึ่งเป็นเชื้อสายของดาวิด ในข้อสามสิบสามพระองค์ ทูตสวรรค์ได้ใช้ว่าและท่านจะครอบครองพงศ์พันธุ์ของยาโคบ ไปเป็นนิจ และแผ่นดินของท่าน จะไม่รู้จักสิ้นสุดเลย นะเป็นสองคำใหญ่คือคำว่าการครอบครองเป็นนิจ กับแผ่นดินไม่มีที่สิ้นสุดเลย นะนี่คือเรื่องพูดถึงแผ่นดินพระเจ้าเป็นเรื่องของการครอบครองนิรันดร์ เป็นเรื่องของการที่ดำรงอยู่เป็นนิจ เป็นเรื่องของอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ไพศาลเราก็สามารถจะใช้คำพูดนี้ได้ ฉะนั้นแผ่นดินของพระเจ้าเนี่ย จึงเป็นเรื่องไม่ใช่เป็นเรื่องของเรื่องชั่วคราว นั้นการการครอบครองนิรันดร์เนี่ยจึงไม่แปลว่า ครอบครองชั่วคราว แต่ครอบครองสืบสืบไปเป็นนิจนั่นคือสิ่งที่พระเจ้าต้องการสื่อสารเมื่อพูดถึงเรื่องแผ่นดินของพระเจ้าอาณาจักรพระเจ้าหรือแผ่นดินสวรรค์ก็ตามแต่กำลังหมายถึงความเป็นอยู่นิรันดร์ นะไม่มีการเปลี่ยนแปลงนั่นคือสิ่งที่พระเยซูต้องการสื่อสารมายังมนุษย์ทุกคน และเป็นการตอกย้ำให้กับผู้เชื่อในพระเจ้าว่าสิ่งที่เราได้เข้ามาหาพระเยซูอยู่กับพระเยซูนั้นเป้าหมายสูงสุดเราคือการได้อยู่ในการครอบครองของพระเจ้านิรันดร์ซึ่งเราเรียกว่าแผ่นดินสวรรค์หรือแผ่นดินของพระเจ้าก็ตามแต่ ไม่ใช่แผ่นดินชั่วคราวนะมันอยู่กันเป็นนิจนั้นชีวิตเราจึงไม่ให้ชีวิตแบบชั่วคราวหรือไปสวรรค์ก็ไปชั่วคราวไปแล้วกลับมาใหม่นะมีโอกาสก็กลับไปใหม่หมุนเวียนไปฉะนั้นไม่ใช่แบบนั้นนั้นในความเชื่อของคริสเตียนจึงบอกว่าคริสเตียนนะวิถีชีวิตคริสเตียนเป็นเส้นตรงไม่เป็นวงกลม คือเกิดจากพระเจ้าอยู่เพื่อพระเจ้าแล้วก็จากไปอยู่พระเจ้าแล้วก็อยู่ตลอดไปเป็นนิรันดร์ นะการครอบครองนิรันดร์เนี่ยทำไมว่าถึงว่าเป็นการครอบครองนิรันดร์ การครอบครองนิรันดร์สืบเนื่องจากผู้ครอบครองนั้นเป็นพระเจ้า หรือพูดง่ายๆว่าแผ่นดินสวรรค์นี้ นะอาณาจักรพระเจ้านี้ คนที่ครอบครองคือพระเจ้า และถามว่าทำไมจึงเป็นนิรันดร์ก็เพราะพระเจ้านั้นทรงพระชนอยู่ นะทรงดำรงอยู่เป็นนิจนิรันดร์พระเจ้าไม่มีอายุไข นะพระเจ้าไม่มีวันสิ้นสุด พระเจ้าทรงดำรงอยู่เป็นนิจนั่นคือสิ่งที่เป็นการรับรู้ของเราผู้ที่เชื่อในพระเจ้า และกำลังบ่งบอกตัวตนของพระเจ้าว่าพระเจ้าที่เราพูดถึงนั้นต้องดำรงอยู่เป็นนิจ นะฮะนั่นคือถ้าเป็นผู้ครอบครองด้วยไม่ให้อยู่แบบล่องลอยแต่อยู่แบบเป็นผู้ครอบครองที่ชัดเจนเป็นผู้ที่มีอำนาจสูงสุด และที่น่าสนใจไม่คือว่าแผ่นดินของพระเจ้าหรือเป็นสวรรค์นี้บรรยากาศเป็นสันติสุขนิรันดร์กาล คนที่อยู่ในแผ่นดินสวรรค์นั้นจะมีความสุขนิรันดร์กาล นั้นเมื่อเราได้ยินคำที่คริสเตียนพูดเสมอๆว่าเชื่อพระเยซูแล้วได้ชีวิตนิรันดร์ความหมายเขาหมายความว่าเมื่อเราตัดสินใจเชื่อพระเยซูต้อนรับองค์เข้าสู่ชีวิตนั้นเราได้เข้าเป็นบุตรของพระเจ้า และเราได้เข้าสู่การครอบครองนิรันดร์ของพระเจ้า ขณะที่ยังมีชีวิตอยู่นี้ในโลกนี้เราก็อยู่ในการครอบครองของพระเจ้า และเมื่อเราจากในโลกนี้ไปเราก็ยังอยู่ในการครอบครองพระเจ้าตลอดไปเป็นนิจนิรันดร์นะขอหนุนใจทั้งหลายนะครับในชีวิตของคริสเตียนเราอย่าให้เราท้อถอยมีอะไรปัญหาอะไรเกิดขึ้นบนโลกชั่วคราวนี้นะฮะเขาเรียกว่าแต่ภาษาไทยๆก็ปล่อยมันมีตามเรื่องตามราวอย่าไปสนใจมันเพราะเป็นเรื่องชั่วคราวแต่สิ่งที่เราควรให้ความสนใจคือ เรื่องของการครอบครองนิรันดร์ของพระเจ้า เรื่องของการที่จะอยู่กับพระเจ้าตลอดไปเป็นนิจเรื่องของการที่อยู่กับพระเจ้าแบบมีสันติสุขแบบสืบเนื่องต่อไปไม่รู้จักสิ้นสุดนั่นคือสิ่งที่พระเจ้ากำลังสื่อสารและพระเยซูสื่อสารว่าเมื่อพระองค์พูดถึงเรื่องแผ่นสวรรค์นะพระองค์ได้พูดถึงการครอบครองนิรันดร์ของพระเจ้าพูดถึงสันติสุขนิรันดร์กาลที่พระเจ้าประทานให้กับเรานั่นหน้าที่เราคือยึดมั่นเชื่อมั่นในพระเยซูเดินไปกับพระเยซูการครอบครองนิรันดร์พระเจ้าจะไม่เคยพรากไปจากเราถ้าเรามั่นคงอยู่ในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเราร่วมใจอธิษฐานนะครับ พระบิดาพระเจ้าสรรเสริญขอบคุณในความรักความเมตตาของพระองค์ขอพระเจ้าทรงนำของหลายมีความมั่นใจในองค์พระเจ้าเป็นพระเจ้าผู้ทรงพระชนม์อยู่ และข้าหลายจะไม่ทอดทิ้งพระองค์หรือหนีพระองค์ไปไหนแต่ข้าหลายอยู่กับพระองค์สืบสืบไปเพราะพระองค์คือเป็นผู้ครอบครองนิรันดร์กาลสำหรับข้าพหลายขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
คำถามสำหรับการใคร่ครวญ ท่านกำลังยึดติดกับสิ่งใด และเพราะเหตุใด ท่านจึงยึดติดกับสิ่งนั้น
ข้อคิดสำหรับวันนี้นะครับ อย่าติดยึด กับความสุขชั่วคราว แต่จงยึดติด กับสันติสุขนิรันดร์กาล
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อติดตามคลิปต่างๆของช่อง KKPL Live และสามารถสนับสนุนพันธกิจ ผ่านข้อมูลที่ปรากฏบนหน้าจอ